ขยี้อนิเมะขอเสนอ ศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้า ตอนที่ ยี่สิบห้า โครงข่ายแสงขนาดยักษ์นั้นปรากฏบนฟ้าก่อตัวขึ้น แสงนับไม่ถ้วนพวยพุ่งออกมา ถักทอก่อสร้างรูปร่างขึ้นกลายเป็นโครงสร้างค่ายกลขนาดยักษ์มีความซับซ้อนมากมาย คือหลิงที่แผ่ซ่านในฟ้าดินนั้นแปรเปลี่ยนเป็นปั่นป่วนขณะพลังงานปะทุขึ้นคล้ายกับสายธารแสงไม่รู้จบเทเข้าไปยังค่ายกลนั้น เบื้องหน้าร่างราชันใช้พลังโจมตีอย่างบ้าคลั่งและรุนแรงบีบให้รั่วรี่นั้นต้องถอยร่นออกไปทันใดนั้นมันเห็นค่ายกลขนาดยักษ์บนฟ้าเมื่อค่ายกลถูกสร้างขึ้นจากการรวมพลังของคลื่นหลิงฟ้าดินเป็นธรรมดาที่มันจะไวต่อสัมผัสการรวมพลังอันยิ่งใหญ่นั้น จากค่ายกลมันสัมผัสได้ว่ามีพลังน่ากลัวอยู่ในนั้นนี่ทำให้มันกระสับกระส่ายขึ้นมาขณะส่งเสียงคำรามก็คว้าก้อนหินขนาดใหญ่รายร้อยจังคือหลิงห่อคุ้มก้อนหินไว้ก่อนที่ร่างราชันจะกว้างออกไปเต็มแรงไปยังค่ายกลที่กำลังเป็นรูปเป็นร่างนั้น ทว่าขณะหินก้อนมหึมาถูกกว้างออกไปกระบี่แสงสีฟ้าขนาดใหญ่ก็ส่งเสียงโหยหวนผ่าก้อนหินแตกเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้าร่างราชันแผดเสียงเกี้ยวกาดมันวาดฝ่ามือออกไปอีกครั้งพร้อมกับคลื่นหลิงที่น่ากลัวขณะพุ่งลงมาหาหญิงสาวที่ตั้งแนวป้องกันไม่มีความเมตตาสักนิดภายใต้การโจมตีดูเดือดกระบี่แสงรอบร่างรั่วรีค่อยๆหดตัวลงอย่างเห็นได้ชัดราวกับว่าถูกข่มเอาไว้ และบนมือขาวนั้นยังคงกำด้ามกระบี่เอาไว้แน่น เลือดสดเริ่มไหลออกมาทว่านางกลับกัดริมฝีปากไม่ยอมปล่อยให้ร่างราชันผ่านนางไปได้การสกัดพลังโจมตีที่น่ากลัวของร่างราชันได้ตัวคนเดียวจะเป็นเรื่องง่ายได้ยังไงกัน แม้จะมีอาวุธเทพอย่างกระบี่รั่วเซินทว่ากระบี่ยังอยู่ในสภาพถูกผนึก แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนางไม่มีวันถอยแน่เพราะมู่เฉินอยู่ข้างหลังเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถถูกปั่นป่วนหรือหยุดชะงักได้ตอนนี้ร่างราชันนั้นแผ่เสียงดุดันออกมาขณะการโจมตีสเปซสปาไปทั่วกระบี่แสงห่อคุ้มร่างรั่วรี่เอาไว้ กายสภาพเป็นอ่อนจางและใกล้จะยุบตัวลง บนท้องฟ้าด้านหลังนาง แถวแสงเริ่มสว่างจ้าขึ้นตามมาด้วยโครงสร้างค่ายกลที่ถูกสร้างขึ้นจนใกล้เสร็จสมบูรณ์ ค่ายกลก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างมองดูแล้วช่างเหมือนกับดอกบัวยักษ์สีดำดอกหนึ่งนั่นค่ายกลบัวยมทูตหรือไม่เห็นภาพค่ายกลไม่ได้แปลกตาเท่าไหร่นัก หน้าผากของชื่อข่วงกับคนอื่นเองก็ยับย่น พวกเขาทราบว่ามู่เฉินใช้ค่ายกลนี้รับกระบวนท่าลีเฉียนถงแม้ว่าค่ายกลนี้จะน่ากลัวแต่ยังเป็นค่ายกลระดับสี่อยู่แต่เหตุใดถึงมีฤทธานุภาพมากมายแบบนี้กัน ถ้าเป็นค่ายกลระดับสี่จริงก็คงเป็นเรื่องโง่มากจะใช้ต่อกรกับร่างราชันนั้นไม่ถูกต้อง ชื่อข่วงเนี่ยจ้องเข้าไปขณะสังเกตเห็นแสงอีกกลุ่มข้างๆค่ายกลดอกบัวสีดำเขาเองคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าแสงดังกล่าวจะถักทอกลายเป็นดอกบัวสีดำอีกดอกหนึ่ง ค่ายกลนี้มีดอกบัวสีดำสองดอก แม้ว่าจากลักษณะจะมีดอกบัวสีดำเพิ่มมาอีกดอกหนึ่งทว่าพลังอำนาจกลับเปลี่ยนแปลงมหาศาลถึงแม้ว่าฉือข่วงจะไม่ใช่หลิงเจิ้นซื่อแต่เขารู้สึกว่าค่ายกลนี้มีบางอย่างที่ค่ายกลบัวยมทูตในอดีตไม่อาจเทียบได้ ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ายกลที่ชายคนนี้แสดงออกมาครั้งก่อนยังไม่สมบูรณ์ปกติแล้วเขาไม่คิดว่าค่ายกลระดับนี้มู่เฉินจะเป็นคนสร้างเขารู้ดีว่าความสามารถนี้ไม่ใช่สิ่งที่มู่เฉินมีตอนนี้อย่างแน่นอนจึงมีเหตุผลเดียวเท่านั้นก็คือค่ายกลที่มู่เฉินสร้างในครั้งก่อนเป็นค่ายกลที่ยังไม่สมบูรณ์ ดอกบัวสีดำสองดอกนั้นหมุนในอากาศขณะฟ้าดินตกอยู่ในความมืดมากขึ้นเรื่อยๆลมข้างก็เริ่มปรากฏมู่เฉินเงยหน้ามองค่ายกลบัวยมทูตนั้นก่อนจะถอนหายใจ หลังจากเขาเพิ่มพูนความชำนาญในการสร้างค่ายกลมากขึ้น ความรู้สึกความเข้าใจต่อค่ายกลบัวยมทูตก็มีมากขึ้นตามอันดับไม่อย่างนั้นเขาคงไม่กล้าใช้ในสถานการณ์แบบนี้หรอกณตอนนี้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงส่วนลึกของค่ายกลที่ครั้งหนึ่งเคยลึกลับและยากอย่างถึงในสายตาจากการคาดการณ์ของเขาค่ายกลบัวยมทูตน่าจะมีสี่ส่วนหากเขาสามารถสร้างค่ายกลได้สมบูรณ์แบบทุกส่วนก็จะมีดอกบัวปรากฏสี่ดอกโดยปกติค่ายกลบัวยมทูตแบบนั้นน่าจะได้รับการพิจารณาเป็นค่ายกลระดับเจ็ดพลังอำนาจมากพอทำให้ผู้คนขวัญหนีดีฝ่อกระทั่งจอมยุทธขุมพลังธงเทียนยังสลายกลายเป็นอากาศธาตุภายใต้การโจมตีของค่ายกลระดับนั้นตอนนี้มู่เฉินยังไม่มีความสามารถก้าวไปถึงระดับนั้นได้แม้แต่ดอกบัวดำดอกที่สองที่เขาสร้างขึ้นมา ก็เป็นเพราะเขาพึ่งสภาวะเนตรเชื่อมใจโดยบังเอิญดังนั้นการสร้างดอกบัวสีดำขึ้นมาสี่ดอกนั้นจึงต้องอาศัยเวลาอยู่บ้าง ลั่วรี่ ม่านตามู่เฉินสะท้อนภาพดอกบัวสีดำสองดอกมองไปยังร่างราชันที่กำลังคั่งพอได้ยินเสียงของมู่เฉินลั่วรี่พยักหน้าก่อนจะถอยออกมา แล้วพิ้วตัวลงข้างกายมู่เฉินมือของนางถือกระบี่เอาไว้ด้วยความระมัดระวังและมองร่างราชันนั้น เมื่อไม่มีสิ่งกีดขวางร่างราชันก็มองไปยังมู่เฉินโดยไม่ลังเลมันก้าวไปข้างหน้าทำให้แผ่นโลกนั้นเคลื่อนไหว เมื่อฝ่าเท้ากระแทกไปบนพื้นร่างของมันก็พุ่งด้วยความเร็วนั้นไปตรงหน้ามู่เฉินภายใต้ผลกระทบยอดเขาที่มู่เฉินกับลั่วรี่ยืนอยู่ก็พังทลายลงผืนดินรอบตัวก็ยุบตัวลงมู่เฉินยังคงมีสีหน้าเรียบเฉยเขาว่าตาประทับในมือดอกบัวสีดำขนาดใหญ่สองดอกนั้นหันเข้าหากันคือหลิงควบแน่นอย่างผิดปกติภายในใจกลางของดอกบัวก่อนจะพุ่งออกมาเสาพลังงานเรืองรองสองเสาปะทุออกมาในเวลาเดียวกันแต่กลับไม่มีแรงสั่นสะเทือนหรือแรงระเบิดใดเกิดขึ้นพวกมันรวมตัวกันอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่ลมหายใจแสงสว่างก็หายไปกระทั่งค่ายกลใหญ่ก็เริ่มอ่อนจางลง เมื่อภาพนี้เกิดขึ้น ดอกบัวเรืองแสงขนาดประมาณหนึ่งจังก็เผยออกมาแม้ดอกบัวเรืองแสงดอกนี้จะไม่ได้ใหญ่โตคลื่นพลังที่เปล่งออกมานับว่าน่ากลัวมากดอกบัวเรืองแสงเริ่มหุบบานราวกับหัวใจกำลังเต้น ส่งความรู้สึกแปลกประหลาดชั่วร้ายออกมามู่เฉินก็มองดอกบัวเรืองแสงที่ส่งความรู้สึกเหนือคำบรรยายนั้น ดอกบัวพุ่งออกไปและตอนนี้ก็กำลังมีแสงอีกส่วนหนึ่งนั้นพุ่งเข้าหามู่เฉิน ความเร็วของคลื่นพลังทั้งสองเร็วมากภายใต้ลมหายใจสั้นๆก็เตรียมจะปะทะกันบนฟ้านั้นแต่ทันทีที่กำลังปะทะกันรอยยิ้มก็ปรากฏบนมุมปากมู่เฉินฝ่ามือพลิกทีหนึ่งดาวหางที่เปลี่ยนจากร่างราชันก็เริ่มสั่นภายในนั้นราวกับว่ามีเพลิงสีดำลุกโชติช่วงวิ่งวนไปรอบๆเพลิงสีดำเหล่านั้นไม่ได้มากมายนักทว่าเนื่องจากร่างราชันเต็มไปด้วยคลื่นหลิงจึงก่อความปั่นป่วนครั้งใหญ่เมื่อเพลิงสีดำพุ่งผ่านก็เริ่มจุดระเบิดและแผดเผาคลื่นหลิงอย่างต่อเนื่อง นี่ก็คือกลุ่มเพลิงที่มู่เฉินแอบใส่ไว้ในแท่นแก้วผลึก ตอนที่ร่างราชันดูดซับเข้าสู่ร่างก็รับเพลิงสีดำเข้าไป แม้ร่างราชันจะมีคลื่นหลิงไร้ขอบเขตจนเพลิงสีดำเหล่านี้ไม่อาจทำอันตรายได้ แต่ก็ทำให้มู่เฉินเป็นฝ่ายได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้จังหวะนี้เองดอกบัวเรืองแสงซัดเข้าที่อกของร่างราชันนั้น เสียงอึกกระทึกคมชัดดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าพร้อมกับคลื่นกระแทกกวาดตัวออกมาพายุเฮอริเคนคลื่นพลังงานดูเหมือนจะปะทุขึ้นในมิติ หินน้อยใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนเริ่มกลายเป็นฝุ่นแตกสลายร่างราชันลอยไปข้างหลังถลาไปยังสถานที่ที่ไกลออกไปภายใต้สายตาหวาดผวาผู้คน กระแทกลงสู่พื้นอย่างหนักเทือกเขาก็เริ่มสั่นสะเทือนขณะยอดเขากลุ่มหนึ่งอยู่ไกลออกไปถูกทุบลงจนกลายเป็นพื้นที่ราบเตียนโดยมีร่างใหญ่โตของราชันนอนผงาบอยู่ในซากปรักหักพังเหล่านั้น ชื่อข่วงกับเจ้าฉิงซานรวมไปถึงคนที่เหลือเองก็มองตามไป หลังจากถูกจัดหนักด้วยค่ายกลน่ากลัวแบบนั้นแม้แต่ร่างราชันก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อความเสียหายได้ใช่ไหม ภายใต้สายตาที่จดจ่อของพวกเขาเทือกเขาไกลไปก็เริ่มโยกคอนภายในกลุ่มฝุ่นที่คลุ้มคลั่งเหล่านั้นร่างใหญ่โตก็ยืนขึ้นอย่างทุลักทุเลมันยังไม่ตายหัวใจพวกเขาเริ่มสั่นทว่าบังเกิดความดีใจบางส่วนขึ้นมา มู่เฉินยืนอยู่บนยอดเขามองไปยังร่างยักษ์ที่อยู่ไกลออกไปที่กำลังยืนขึ้นภายใต้ฝุ่นที่ตลบอบอวนทว่าบนใบหน้านั้นกลับไม่มีวี่แววอารมณ์ใดๆแม้แต่น้อยขณะเขายังคงจ้องมองมัน เมื่อฝุ่นกระจายไปร่างราชันปรากฏเบื้องหน้าอีกครั้งทว่าในตอนนี้มันไม่ได้ให้ความรู้สึกไร้เทียมทานและทรงพลังเหมือนที่ผ่านมา บนอกนั้นมีรูขนาดใหญ่ ขณะที่บนผิวนั้นเต็มไปด้วยรอยแตกมากมาย รอยแตกเหล่านี้เหมือนกระจัดกระจายไปกว่าครึ่งของร่าง มีหนำซ้ำยังมีรอยแตกอีกรอยหนึ่งกระจายจากอกลามไปถึงอัญมณีบนหน้าผากของมัน คนที่เหลือรวมเป็นพยานในเหตุการณ์เดียวกัน มุมปากพวกเขากระตุกยังไม่อาจควบคุม แววหวาดผวากระจายในดวงตามู่เฟิงหยาง เนื่องจากไม่มีใครคิดว่ามู่เฉินจะมีความสามารถสร้างความเสียหายกับร่างราชันได้ถึงขนาดนี้ ร่างราชันเงยหน้าขึ้นมา เมื่อรู้สึกได้ถึงอาการบาดเจ็บสาหัสที่ได้รับ คือหลิงหายไปจากร่างของมันอย่างรวดเร็ว แม้มันจะไม่มีอวัยวะรับรู้ความเจ็บปวด แต่คือหลิงที่หายไปท้ายมันรู้สึกโกรธมาก พื้นโลกก็เริ่มสั่นอีกครั้ง ขณะค่อยๆก้าวเดินอย่างคุ้มข้าง เป้าหมายที่เล็งอยู่ก็คือมู่เฉินคนเดียว หลังจะเห็นร่างราชันก้าวเข้ามา มู่เฉินเองเนี่ยเริ่มตึงเครียด แม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บ แต่เสือที่ได้รับบาดเจ็บยังอันตราย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ร่างราชันยังคงมีพลังภายใน เทียบเท่ากับจอมยุทธขุมพลังธงเทียน ถ้าไม่ใช่เพราะเพลิงสีดำที่เขาซ่อนไว้ในร่างราชัน ให้ผลที่ดีล่ะก็ มู่เฉินคงไม่สามารถทำให้มันได้รับบาดเจ็บถึงขนาดนี้ได้ เขาถึงกับกำมือ คือหลิงโชติช่วงเปลวเพลิงสีดำนั้นปรากฏ ทว่าเวลาเดียวกัน มือสีขาวหยกนั้นกลับเอื้อมออกมา ลั่วรี่นั้นยิ้มให้กับเขา ปล่อยให้ข้าจัดการเรื่องนี้ได้ไหม นางเห็นว่ามู่เฉินตอนนี้ใช้พลังไปมหาศาล แม้ว่าร่างราชันจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่การโจมตีเฮือกสุดท้ายก็น่ากลัวมาก ในความคิดของนาง นางจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากกว่ามู่เฉิน พอได้ยินคำพูดนาง มู่เฉินเองก็หยุดไป ก่อนจะยิ้ม ลั่วรีก้าวออกไปมือกำกระบี่รั่วเซินชี้ตรงไปที่ร่างราชันนั้น ที่กำลังพุ่งเข้ามา ดวงตาของนางดุร้ายมาก มู่เฉินรู้สึกว่าคือหลิงบริเวณนี้กำลังกระเจิดกระเจิงราวกับว่าไม่สามารถทนต่อรัศมีกระบี่ได้ รัศมีนี้ยังทำให้มู่เฉินเนี่ยใจเต้น เขามองดวงหน้านั้นที่ราวกับกระเบื้อง แววตาเขาเริ่มเปลี่ยนไป ลัวรีกำลังวางแผนจัดการร่างราชันตรงหน้าให้สิ้นซากอยู่ รัศมีกระบี่นั้นมีคลื่นที่แผ่กระจายออกไปทั่วมิติ รัศมีนี้ไม่ได้รวดเร็วหรือดุร้าย แต่กลับทำให้คนมองใจสั่น ราวกับพวกเขาถูกสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หากว่าขยับตัวแม้แต่น้อย มู่เฉินก็มองร่างหญิงสาวตรงหน้าอย่างตกตะลึง พลังของรั่วรี่ช่างเหนือความคาดหมายของเขา แต่หลังจากคิดเรื่องนี้ เขาก็ต้องหัวเราะเยาะตัวเอง พรสวรรค์ของรั่วรี่ไม่ด้อยไปกว่าเขาอย่างยิ่ง นางทั้งทุ่มเทกับการฝึกวรยุทธ์มากกว่าเขาเสียอีก ถ้าไม่ใช่เพราะเขามีความสามารถของหลินเจิ้นซื่อเพิ่มเติมเข้ามาละก็ เขาคงไม่กล้ายืดอกเนี่ยอย่างสง่าผ่าเผย บอกว่าตนเองสามารถเอาชนะรั่วรี่ได้ ขาดลอยในการต่อสู้จริงๆ รั่วรี่ก็มองร่างราชันที่กำลังพุ่งเข้ามา โดยไม่คาดคิดนางเริ่มปิดตาลง ชั่วขณะต่อมากระบี่ยาวในมือฟาดฟันออกไป ทันทีที่กระบี่วาดลงพื้นดินตรงหน้ากระปี่แตกรัศมีกระบี่ถูกควบแน่นผิดปกติรอบกระบี่ยาวเพียงไม่กี่ลมหายใจรัศมีกระบี่ทั้งหมดก็รวมตัวกันอยู่ที่ใบมีด ขอบกระบี่นั้นกระเพื่อมทำให้กระบี่ยาวดูราวกับสร้างมาจากลูกคลื่นอึดใจต่อมาแสงสีฟ้าก็กวาดออกลำแสงนั้นรวดเร็วมากจนไม่สามารถมองเห็นได้ทุกคนเห็นเพียงลำแสงพุ่งผ่านไปก่อนจะได้ยินเสียงกัปปนาตดังขึ้นแม้แต่อากาศยังถูกผ่าแยกเป็นสองตรงกลางเหมือนจะมีรัศมีกระบี่หลงเหลืออยู่ทำให้อากาศในแยกจากกันไม่สามารถรวมกลับคืนได้ อุณหภูมิของมิติก็เริ่มลดลงไปตอนนี้ มูเฉินนั้นหลีตาเขาขนลุกขนชังไปทั่วร่างเมื่อรัศมีกระบี่ของรั่วรี่นั้นฟาดลงมานี่เป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่เกิดขึ้นเมื่อเขาไปเผชิญหน้ากับความรู้สึกอันตรายอย่างยิ่ง กระบวนท่าของรั่วรี่ไม่ได้ตะการตาแต่พลังน่ากลัวที่บรรจุอยู่ภายใต้ความสงบนิ่งทำให้คนอื่นรู้สึกหวาดผวามูเฉินเงยหน้าขึ้นมองแสงสีฟ้าที่เกิดจากรัศมีกระบี่ที่ควบแน่นจนถึงจุดสุดยอดซึ่งกำลังฟันลงบนร่างราชันก่อนจะวาดผ่านไป เทือกเขาที่อยู่ไกลออกไปถูกฟันขาดเป็นสองส่วน จุดที่ถูกฟันราบเรียบมันวาวราวกับพื้นกระจก เทือกเขาที่มีแนวยาวอย่างน้อยพันจังแยกออกจากกันอย่างเงียบเชียบ ร่างราชันยังคงพุ่งตัวมาทางมู่เฉินกับลั่วลี่ ราวกับไม่ได้รับความเสียหายใดๆแม้แต่น้อยใบหน้าของลั่วลี่เริ่มซีดขาวร่างของนางเริ่มสั่นทึมก่อนที่มือหนึ่งจะเอื้อมออกมาจากด้านหลังโอบเอวของนางไว้พร้อมกับยิ้มมู่เฉินดึงมือขวาของนางก็เห็นรอยเลือดบนนั้นเขารู้สึกปวดใจอย่างมากและเช็ดเลือดให้ทำไมต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรื่องนี้ด้วยข้าจัดการเรื่องนี้ได้รั่วรี่เองเนี่ยไม่ได้พูดอะไรแต่รู้สึกว่ามู่เฉินตอนนี้มองด้วยสายตาที่คลั่งรักนางมากคู่รักราวกับไม่ได้ใส่ใจร่างราชันที่โลมลันเข้าด้วยกัน พริบตาเดียวกันร่างราชันก็มาถึงแต่ขณะมันกำลังประชิดยอดเขาที่ทั้งคู่ยืนอยู่ร่างใหญ่โตก็ปีแยกออกจากกันตัวถูกผ่าเป็นสองซีกทั้งร่างสั่นทึมแล้วก็ร่วงลงมาเกิดเสียงดังสนั่นทำเอายอดเขาที่อยู่เบื้องล่างนั้นพังกลายเป็นพื้นที่ราบเตียน ฝุ่นควันเนี่ยกระจายไปทั่วผืนฟ้าผืนดินหยุดสั่นสะเทือน ดวงตามู่เฉินนั้นเหลือบมองร่างราชันที่แยกเป็นสองซีก ชิ้นส่วนล่างทั้งคู่นั้นกลายเป็นแก้วผลึกใสพร้อมกับหดตัวลงไปในเวลาเดียวกัน หลังผ่านไปไม่กี่ลมหายใจร่างใหญ่ยักษ์กลายเป็นดวงตะวันร้อนแรงเจิดจ้าไปทั่วฟ้าดินคือหลิงที่น่ากลัวแผ่รังสีออกมาจากชิ้นส่วนทั้งสองสามารถแยกแยะได้อย่างชัดเจนว่าครึ่งหนึ่งของแก้วผลึกคือลูกแสงที่ร่างราชันเขมือบเข้าไปเมื่อก่อนหน้าและเพิ่มเติมได้สีม่วงเข้มคือหลิงภายในก็น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมนี่คือลูกแสงหลิงถ้าเกิดจะเรียกให้เหมาะสมกว่าก็คือแก้วผลึกหลิงนั่นเองเจ้าฉิงซานกับคนที่อยู่ไกลออกไปนั้นฟื้นสติเนื่องจากแสงสว่างพวกเขามองแสงสว่างเจิดจ้าทั้งสองดวงด้วยอาการตกใจ ความระโมบเริ่มปรากฏนี่คือลูกแสงหลิงระดับราชันถ้าพวกเขาได้มาละก็การเสริมพลังพวกเขาในครั้งนี้จะก้าวขึ้นสู่ระดับที่สมบูรณ์เหนือไข่ พวกเขายังสามารถใช้โอกาสนี้บรรลุขุมพลังธงเทียนอีกด้วย ดวงตาเจ้าฉิงซานกับมู่เฟิงนั้นแดงก่ำและมองหน้ากันพวกเขาพุ่งออกไปดูเหมือนครั้งนี้ความหลักแหลมพวกเขาจะลดลงแม้มู่เฉินกับรั่วรี่จะฝีมือน่ากลัวการต่อสู้ดุเดือดก่อนหน้านี้ทำให้ทั้งคู่หมดแรงไปมากนี่คือโอกาสที่ดีสุดสำหรับพวกเขาสายตาฉือข่วงเริ่มสั่นเมื่อมองลูกแสงเจิดจ้านั้นแต่ในสุดเขาได้แต่ถอนหายใจและไม่คิดลงมือ ก่อนจะมองไปยังเจ้าฉิงซานกับมู่เฟิงหยางการป่ามือกับมู่เฉินก่อนหน้าทำให้เขาคิดได้และรู้ว่าเป็นเรื่องยากแค่ไหนในการรับมือกับชายคนนี้ การที่สองคนนั้นต้องการชิงของในมืออีกฝ่ายชื่อข่วงคิดว่าไม่ใช่การตัดสินใจที่ฉลาดมากนักแม้มู่เฉินก็รั่วรี่จะใช้คลื่นหลิงไปมหาศาลแต่ด้วยนิสัยมู่เฉินชื่อข่วงไม่เชื่อว่าเขาไม่มีแผนสำรอง มู่เฉินนั้นกอดลั่วลี่ไว้ทว่าความเยือกเย็นกลับเริ่มปรากฏเขามองทั้งสองคนที่พุ่งเข้ามาหาพร้อมกับรอยยิ้ม ลั่วรี่มองการเคลื่อนไหวนี้ความเยือกเย็นก็เริ่มปรากฏพวกแกมองพอหรือยัง มู่เฉินยิ้มดวงตาเจ้าฉิงซานกับมู่เฟิงนั้นปรากฏแสงแรงกล้าทว่าพวกเขามองมู่เฉินอย่างต่อต้านเห็นชัดว่าเมื่ออีกฝ่ายทำให้ร่างราชันได้รับบาดเจ็บหนักได้ก็เป็นการกดดันพวกเขาทางอ้อมในเวลาเดียวกัน ในตอนนี้พวกเขาไม่กล้าประมาทอีกแล้วตอนนี้ชิงแก้ผลึกหลิงมาให้ได้ก่อนแล้วรีบแยกย้ายกัน เจ้าฉิงซานพูดขึ้น มู่เฉินนั้นมองพวกเขาอย่างเย็นชาลูกโลหะทรงกลมก็ปรากฏออกมาเพียงพลิกมือทีหนึ่งโลหะก็พุ่งออกไปทันใดนั้นแสงหลากสีก็กระจายไปทั่วค่ายกลขนาดยักษ์นั้นปรากฏออกมาเมื่อเกิดการแผ่ขยายก็ได้ปกคลุมบริเวณที่แก้ผลึกหลิงทั้งสองกำลังลอยอยู่เขารู้มานานแล้วว่าทั้งสองแอบสอดแนมจากที่ไกลแต่พวกมันคิดหรือว่าเขาไม่มีแผนสำรองอยู่เลยขณะสู้กับร่างราชันจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้เจ้าฉิงซานกับมู่เฟิงหยางที่กำลังทะยานนั้นก็รีบยั้งตัวเองพวกเขามองค่ายกลที่เริ่มขยายใหญ่ขึ้นพลังคุกคามค่ายกลนี้ไม่ด้อยไปกว่าค่ายกลที่มู่เฉินเพิ่งสร้างก่อนหน้านั้น ถ้าพวกเขายังตะลุยต่อไปจะถูกค่ายกลปิดล้อมทันทีพวกเขาไม่มีความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับค่ายกลนี้ไอเวรนี่มู่เฟิงหยางเนี่ยถึงกับกัดฟันเขาไม่คิดเลยว่ามู่เฉินจะมีแผนสำรองด้วย ไปกันเถิด เจ้าฉิงซานเนี่ยกัดฟันและทะยานออกไปแผนการที่มู่เฉินเตรียมไว้ทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสแล้ว มู่เฟิงหยางเนี่ยไม่ใจเด็ดเท่าเจ้าฉิงซานเขาลังเลคู่หนึ่งก่อนหันหลังเตรียมจะไป ในเมื่อมาแล้วก็อย่าหนีสิขณะมู่เฟิงหยางกำลังหันหลังกลับเสียงมู่เฉินกลับดังขึ้นทันทีที่หันไปมองก็เห็นว่าค่ายกลยักษ์นั้นเริ่มแผ่ขยายทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวขึ้นจนวิญญาณแทบหลุดจากร่างรีบเหาะไปโดยไม่คิดจะสู้แล้วแต่ในจังหวะนั้นเสียงคำรามกลับดังขึ้นพร้อมกับร่างเขาหายไปต่อมาเขาปรากฏราวกับวิญญาณไล่หลังมู่เฟิงหยางมาไสหัวไป ทันใดนั้นมู่เฉินก็ปะทุด้วยสายฟ้าขณะแสงสีเงินอ่อนกระจายไปทั่วดูราวกับโลหะ เขาส่งหมัดออกไป คือหลิงบ้าข้างนั้นปรากฏพร้อมกับพยัคฆ์ขาวขึ้น ราวกับควบแน่นจากพายุหมัดของมู่เฉิน โดยไม่มีความปราณีซัดไปที่ร่างมู่เฟิงหยางซึ่งไม่สามารถเรียกใช้พลังป้องกันได้ทันท่วงทีแกคือหลิงที่น่ากลัวนั้นมาจากด้านหลังทำให้ใบหน้ามู่เฟิงหยางเปลี่ยนเป็นขาวซีดในตอนนั้นเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะหันหลังกลับสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือเรียกเกาะออกมาห่อคุ้มร่างกายไว้ พลังมู่เฉินนั้นทุบลงบนกออย่างแรงทำให้เสียงโลหะดังขึ้นเลือดพ่นออกมาจากปากของมู่เฟิงหยางขณะร่างเขาล่วงรนราวกับว่าวขาดสายป่านกระแทกลงสู่พื้นทำให้เกิดหลุมขนาดยักษ์มู่เฟิงหยางเองก็นอนอยู่ในหลุมอย่างอนาถ รอยแตกแผ่กระจายตามเกาะชุดเกาะนี้เกือบจะแตกด้วยแรงตบของร่างราชันแล้วรอบหนึ่งตอนที่เขาจงใจวางกับดักมู่เฉินหลังจากนั้นต้องมาตั้งรับพลังหมัดรุนแรงของมู่เฉินอีกครั้งตอนนี้ก็ถึงขีดสุดแล้ว มู่เฟิงหยางนั้นกากเลือดออกมารัศมีเริ่มหม่นหมองลงเขาไม่คิดมาก่อนว่ามู่เฉินจะโหดร้ายได้แบบนี้พูดปุ๊บโจมตีปั๊บเสียของเกินไปถ้าจะใช้ค่ายกลกับพวกแกสองคน มู่เฉินพูดขึ้นและเก็บลูกโลหะกลับมาหลังจากนั้นเขาพิ้วตัวเนี่ยลงไปตบอีกครั้งหนึ่งหินขนาดยักษ์ก็ถูกดูดขึ้นมาเมื่อเขาเงื้อมือก็ทุบลงบนร่างของมู่เฟิงหยางที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่มู่เฟิงหยางกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวทำเอาหินก้อนใหญ่บนพื้นสั่นสะเทือนต่อมาแสงก็ส่องสว่างจากฟากฟ้าทะลุผ่านก้อนหินเคลื่อนย้ายร่างมู่เฟิงหยางที่สลบสลายเนื่องจากได้รับบาดเจ็บหนักออกไป ขณะมู่เฉินจัดการมู่เฟิงหยางเจ้าฉิงซานก็เพ่นไปแล้ว มู่เฉินทำเพียงแค่เหลือบมอง ก่อนจะละสายตาออกมาเขาไม่มีความคิดจะไล่ตามอีกฝ่ายเพราะตัวเขาตอนนี้ใช้พลังไปเยอะมากการกำจัดเจ้าฉิงซานออกจากมิติหลิงกวงทำให้เขาต้องใช้ลูกโลหะนี้ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาไม่อยากทำแบบนั้นเขายืนอยู่กลางอากาศสายตานั้นกวาดออกไปโดยรอบจากนั้นก็ยังมีคนบางส่วนมองเขาแต่เมื่อเขาเห็นสายตามู่เฉินพวกเขารู้สึกหนาวเย็นและถอยออกไปชื่อห่วงมองชายหนุ่มที่อหังการนั้นก่อนจะถอนหายใจและให้สัญญาณถอนทัพไปกันเถิด เบื้องหลังชื่อชิงชิงเงียบนิ่งนางจ้องมองไปยังมู่เฉินอย่างไม่สบายใจไม่มีใครคิดเลยว่าแม้แต่พี่ใหญ่ที่นางเคารพรักมากสุดก็ยังไม่กล้ายั่วโทสะชายคนนั้น ทว่านางไม่ทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับว่ามู่เฉินตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อหลายเดือนก่อนอย่างมาก บางทีม้ามืดที่ยิ่งใหญ่ในศึกปฏิยุทธ์ครั้งนี้อาจไม่ใช่เจ้าฉิงซานหรือคนอื่นใดแต่เป็นมู่เฉินที่อยู่ตรงหน้านางตั้งหากโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ